ดึกกันเลยนะครับนะมีทีมงานหลากหลายท่านนะครับมาสลับสับเปลี่ยนกันนะครับตกวันละสามบาทเองนะพี่นะตกวันละสามบาทเองนะครับนะฮะขอบารมีปู่นะฮะเปิดทางให้ลูกถูกสามตัวด้วยเถิดสาธุสาธุครับคุณอาชินะครับสาธุเลยครับนะฮะพี่นุจรีบอกว่าสองนะฮะอ่ะลุ้นตัวที่สามครับลุ้นตัวที่สามไปพร้อมไอ้ตัวที่สองไปพร้อมกันเลยนะอ่ะแอดมินจะข้ามไปตัวที่สามแล้วนะครับนะฮะใจเย็นๆนะครับนะฮะแอดมินกำลังไล่ตอบอยู่นะครับสำหรับใครที่ทักข้อความเพจนะครับนะฮะ สำหรับใครที่ทักข้อความเพจนะพี่นะนะครับเดี๋ยวใจเย็นนะครับใจเย็นนะเดี๋ยวมีทีมงานแอดมินไล่ตอบนะครับ นะฮะอ่าเพจน่าจะยังไม่มีใครตอบนะครับให้ทัก ไลน์แอดที่เราปักตรงนี้นะให้ทัก ไลน์แอดที่เรา ปักหมุดตรงนี้นะครับนะฮะ แอดไลน์ได้นะครับแอดไลน์ได้เลยนะครับ สาธุสาธุครับนะฮะอ่ะ สองพันสองร้อย ท่านนะฮะสวัสดีครับลุ้นตัวที่ สองไปพร้อมๆกันครับลุ้นตัวที่สองไปพร้อมๆกันนะครับว่าตัวที่สองจะเป็นเลขอะไรนะฮะใครยังไม่ขึ้นผู้แชร์นะใครยังไม่ขึ้นผู้แชร์รบกวนแชร์ด้วยนะครับเปิดบารมีกันนะฮะเปิดบารมีกันนะครับ มาครั้งแรกขอให้ปังๆสาธุครับคุณจินตนานะครับนะสวัสดีคุณน้ำอ้อยด้วยคุณประเสริฐสวัสดีปังๆสาธุครับนะฮะ อยากเข้ากลุ่มนะครับอยากร่วมทำบุญกับทางเพจนะฮะเลขนาคนะฮะ สองพันสามร้อย ท่านตรงนี้นะ สองพันสามร้อย ท่านตรงนี้นะครับอยากทำบุญร่วมกับเพจ เลขนาคนะครับแอดไลน์ลิงก์ที่ปักหมุดเท่านั้นนะแอดไลน์ลิงก์ที่ปักหมุดเป็นไลน์แอดของเพจเราเท่านั้นนะครับถ้าข้อความเพจตอนนี้น่าจะยังไม่มีใครตอบนะพี่นะนะครับนะฮะให้ทักข้อความอ่าทัก อ่าลิงก์ไลน์แอดนะครับ สองหนึ่งหรือเปล่านะครับลุ้นพร้อมกันเลยนะฮะ สองพันสี่ร้อย ท่านสวัสดีครับนะวันนี้เราจุดธูปให้เห็นกันชัดๆเลยนะครับเลขธูปสวยมากเลขธูปชัดเจนมากๆนะครับ นะฮะใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาได้เลยใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาได้เลยครับนะฮะ นะฮะเข้ากลุ่มทัก ไลน์แอดที่ปักหมุดนะเท่านั้นนะครับแอดไลน์ลิงก์ที่ปักหมุดเท่านั้นนะเป็น ไลน์แอดนะครับนะเดี๋ยวมีทีมงานแอดมินนะครับ ตอบกลับนะครับสำหรับลิงก์ที่ปักหมุดเท่านั้นนะถ้าข้อความเพจตอนนี้ยังไม่มีใครตอบนะฮะ สองพันห้าร้อย ท่านทำความเข้าใจตรงนี้นิดนึงนะครับให้ เพิ่มเพื่อน ไลน์ แอดลิงก์ที่ปักหมุดนะครับลิงก์ที่ปักหมุดเท่านั้นนะลิงก์ที่ปักหมุดปักหมุดเท่านั้นนะครับนะฮะยังไม่ขึ้นผู้แชร์หลายท่านเลยนะฮะรบกวนพี่ๆทุกท่านนะฮะแชร์ด้วยนะครับเพื่อเปิดบารมีกันนะครับเปิดบุญทานกันนะครับนะฮะอ่ะลุ้นตัวอ่ะทันนะฮะยังทันซื้ออยู่นะครับใจเย็นนะจ๊ะนะวิ เห็นไหมเมื่อกี้คุณเห็นอะไรไหม เลขธูปหันบึ๊บเลยเมื่อกี้ใครเห็นมั่ง สองพันหกร้อย ท่าน สองพันหกร้อย ท่านนะครับนะฮะเลขธูปหันแบบบึ๊บ เลขธูปหันแบบ พลิกตัวเลยอ่ะใครเห็นมั่งนะฮะใครเห็นพิมพ์คำว่าเห็นขึ้นมาให้ผมด้วยนะครับนะฮะธูปหันไปเมื่อกี้เลยบึ๊บนะฮะ นะฮะใครเห็นมั่งเอ่ยใครเห็น เลขธูปหันไปมั่งครับ นะฮะ เฮ้ยจริงเหรอเห็นค่ะนะคุณพี่เห็นใช่ไหมครับ นะใครเห็นนะใครจ้องเลขธูปอยู่นะฮะเห็นค่ะเห็นค่ะเอาสิอ่า นะฮะขนลุกเลยใช่ไหมครับใครเห็นนะฮะใครเห็นบอกเห็นนะใครเห็นบอกเห็นเห็นใช่ไหมครับนะคุณนาลีเห็นใช่ไหมครับนะฮะคุณต๋องก็เห็นใช่ไหมครับ เออแอดมินคอแห้งขออภัยครับ <coughs> สองพันเจ็ดร้อย ท่านกราบสวัสดีนะครับนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจเลขนาคเพจแห่งความปังความเฮงความปังไม่ว่าจะเป็นหุ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่า ฮานอยลาวไทยนะครับเดี๋ยวหวยไทยเราจะไลฟ์กันในวันน่าจะประมาณวันที่สิบห้านะครับนะแจ้งให้ทราบตรงนี้นะเห็นไหมเห็นไหมนะแล้วก็มีแมงตัวนี้ก็ไม่ยอมออกไปไหนสักทีนะครับไต่ไปไต่มาไต่ไปไต่มานะเดี๋ยวไปโดนไฟไหม้นะลูก นะฮะเห็นไหมเห็นนะฮะอ่ะสาธุครับนะฮะ สองพันแปดร้อย ท่านเมื่อกี้ธูปหันไปแบบเมื่อกี้เราตั้งตรงแล้วนะแอดมินเราตั้งตรงแล้วนะครับแอดมินเราตั้งตรงเลยฮะแล้วก็ธูปก็หันบึ๊บไปเลย นะฮะเห็นค่ะอ่ะทุกคนเห็นหมดนะครับอ่ะขนลุกแอดมินก็ขนลุกครับนะเบาแอร์หน่อย นะครับสวัสดีครับเห็นจ้าเห็นจ้านะฮะสวัสดีครับ สองพันเก้าร้อย ท่านลุ้นตัวที่สามกันนะครับลุ้นตัวที่สามกันว่าจะเป็นเลขอะไรนะฮะลุ้นตัวที่สามกันนะครับอยากเข้ากลุ่มทักไลน์แอดเท่านั้นนะทักข้อความเพจตอนนี้นะครับ ไม่มีใครอ่านแน่นอนครับ นะสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยอ่ะนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ครับแล้วกดไลค์กดแชร์รัวถูกใจขึ้นมาเป็นกำลังใจให้กับแอดมินกันด้วยนะครับ <coughs> อยากเฮงอยากปังนะครับอยากร่วมทำบุญนะครับแอดไลน์ลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยนะครับเดือนละเก้าสิบเก้าบาท เดือนละเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่ะนะฮะอ่ะดูตัวที่สามครับตัวที่สามจะเป็นเลขอะไร สามพันหนึ่งร้อย ท่านตรงนี้เดี๋ยวแอดมินจะเน้นให้นะครับนะฮะเดี๋ยวรอเลขธูปออกครบก่อนนะครับนะฮะ เฮ้ย อ่ะโอเคครับนะฮะสาธุสาธุเห็นอ่าทันตอนหันไปแล้วใช่ไหมครับคุณพี่นะฮะเห็นใช่ไหมครับนะฮะเข้ามาแล้วหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ลองทายขึ้นมาซิว่าตัวเลขอ่าตัวสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเลขอะไรนะครับตัวสุดท้ายจะเป็นเลขอะไรนะครับเดี๋ยวแอดมินจะให้แคปนะครับเดี๋ยวแอดมินจะให้แคปกันนะครับสายวิ่งสายรูดนะครับสายวิ่งสายรูดนะ อย่าลืมนะครับสายวิ่งสายรูดนะฮะอย่าลืมเลยนะครับวิ่งรูดติดไว้ด้วยนะครับ สามพันสามร้อย ท่านกับสวัสดีนะครับสองหนึ่งสามทายค่ะอ่ะลองทายขึ้นมานะ ใช่เหมือนเลขธูปจะค่อยๆหมุนไปนะฮะเหมือนเลขธูปจะค่อยๆหมุนไปนะอันนี้ก็งงเหมือนกันแอดมินก็งงนะครับกรีดกรีดมาตรงอีอีนะฮะเลิศครับนะฮะ สามพันสามร้อย ท่านนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้แอดมินจับจับแก้วขยับให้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 ตรงๆนะครับเดี๋ยวให้แอดมินขยับอันนี้ตรงๆนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะให้แคปในตัวที่เราเจาะเราเน้นให้นะเดี๋ยวเราจะให้แคปนะฮะตัวที่เดี๋ยวมันจะเด้งนะ อ่ะตัวสุดท้ายจะเป็นเลขอะไร สามพันสี่ร้อย ท่านนะฮะเข้ามาแล้วกดติดตามเพจได้เลยสนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะฮะเพียงเดือนละหนึ่งอ่าเก้าสิบเก้าบาทนะครับ นะฮะ สายวิ่งสายรูดวันนี้นะครับ